รายงานด้านที่หนึ่ง วินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ของนางสาวกรรณิกาจอมทอง รายงานพฤติกรรมที่แสดงถึงความเป็นผู้มีวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ การมีวินัย เป็นผู้ปฏิบัติงานที่มีวินัย โดยรักษาและปฏิบัติตามระเบียบ กฎเกณฑ์ ข้อตกลงที่กำหนดไว้เป็นแนวทางในการปฏิบัติ และเป็นแบบอย่างให้บุคคลอื่นในการประพฤติปฏิบัติ ในการดำรงชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างราบรื่น มีความสุข โดยอาศัยการฝึกอบรม ให้รู้จักการปฏิบัติตน รู้จักการควบคุมตน การปฏิบัติให้อยู่ในระเบียบวินัย ได้ปฏิบัติตนครอบคลุมทั้งสามด้าน ได้แก่ การเป็นผู้บริหารที่มีวินัยในตนเอง ด้านการเป็นผู้บริหารที่มีวินัยทางสังคม หรือวินัยในหมู่คณะ ด้านการเป็นผู้บริหารที่นำวินัย ในการส่งเสริมระเบียบวินัยภายในโรงเรียน โดยปฏิบัติดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง การมีวินัยในตนเอง ยอมรับ และถือปฏิบัติตามกฎ กติกา มารยาท ขนบธรรมเนียมและแบบแผนอันดีงามของสังคม หนึ่งจุดสอง การรักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ การปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบแบบแผนของทางราชการ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ของตนเองให้สำเร็จลุล่วงอย่างดีที่สุด มีความเข้าใจงานในหน้าที่ ทั้งที่เป็นงานประจำ และงานที่ได้รับมอบหมายตามนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด มีความสามารถวางแผนการทำงานได้อย่างมีขั้นตอน และมีการทำงานเป็นระบบตามแผนจนประสบความสำเร็จและมีประสิทธิภาพ หนึ่งจุดสาม การตรงต่อเวลา การอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง มีความตรงต่อเวลา มีวินัยในการปฏิบัติงาน โดยรักษากำหนดเวลาในการปฏิบัติงานให้แล้วเสร็จทันเวลา มีการวางแผนในการปฏิบัติงาน และวางแผนชีวิตตนเอง และครอบครัวอย่างมีแบบแผน ใช้เวลาอย่างคุ้มค่าเหมาะสม ทำให้งานสำเร็จตามกำหนดหรือก่อนกำหนดเวลาอย่างมีคุณภาพ หนึ่งจุดสี่ ความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ การรักษาผลประโยชน์ของทางราชการ และไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน มีความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่การงาน โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตัว มีความซื่อสัตย์สุจริต งดเว้นการกระทำผิดหรือทุจริตตามหลักศีลธรรมจรรยา มีความเกรงกลัวต่อบาป หนึ่งจุดห้า การรักษาความสามัคคีมีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชน ยอมรับนับถือในศักดิ์ศรีและสิทธิของบุคคล ให้เกียรติซึ่งกันและกันในการปฏิบัติงาน จัดประชุมเพื่อปรึกษาหารือ เปิดโอกาสให้ผู้ร่วมงานได้แสดงความคิดเห็น รับฟังความคิดเห็นผู้อื่น และนำความคิดเห็นของผู้อื่นมาใช้ในการปฏิบัติงานร่วมกัน สอง การประพฤติปฏิบัติตน เป็นแบบอย่างที่ดี ปฏิบัติงานด้วยความอุตสาหะ ขยันอดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักความพอเพียง ประหยัดคุ้มค่า มีประสิทธิภาพ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ศรัทธาและปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ปฏิบัติหน้าที่ตามหลักนิติธรรม กระทำในสิ่งที่ถูกต้อง มีความเป็นธรรมและชอบด้วยกฎหมาย ปฏิบัติตนตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง และมีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม สองจุดหนึ่ง ความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัดคุ้มค่า มีประสิทธิภาพ น้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช มาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตและการปฏิบัติงาน ปฏิบัติงานประสบความสำเร็จ ผลงานเป็นที่ยอมรับของสังคม พัฒนาโรงเรียนเป็นโรงเรียนต้นแบบ เป็นแหล่งศึกษาดูงานของโรงเรียนต่างๆ สอง การยึดมั่นในหลักนิติธรรม จริยธรรม มีความศรัทธาและปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ไม่ใช้หน้าที่การงานแสวงหาผลประโยชน์ เป็นผู้บังคับบัญชาและผู้ใต้บังคับบัญชาที่ดี รักและเมตตาเอาใจใส่ ช่วยเหลือส่งเสริมให้กำลังใจต่อศิษย์และเพื่อนร่วมงาน สองจุดสาม การยึดมั่นในหลักนิติธรรม กระทำในสิ่งที่ถูกต้อง มีความเป็นธรรมและชอบด้วยกฎหมาย สองจุดสี่ การยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สองจุดห้า การมีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ดำเนินชีวิตตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ละเว้นจากอบายมุขและสิ่งเสพติด เป็นผู้ใช้ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลและของทางราชการ ได้ถูกต้อง เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาผู้อื่นอย่างต่อเนื่อง เป็นแบบอย่างที่ดีในการดำรงตนที่เหมาะสมกับสถานภาพและตำแหน่งหน้าที่ มีการดำรงชีวิตที่ประหยัดมัธยัสถ์อดออม สามจุดหนึ่ง การดำรงชีวิตตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สามจุดสอง การเว้นจากอบายมุขและสิ่งเสพติด เป็นผู้ละเว้นจากอบายมุขและสิ่งเสพติดทั้งปวง สามจุดสาม การใช้หรือให้ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคล และของทางราชการให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง สามจุดสี่ การดำรงตำแหน่ง เป็นแบบอย่างที่ดีเหมาะสมกับสถานภาพและตำแหน่งหน้าที่ สามจุดห้า การประหยัดมัธยัสถ์อดออม ใช้ทักษะในการดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสม ประหยัดและอดออมตามความควรแก่ฐานะ สี่ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ เป็นสมาชิกที่ดีสนับสนุนและร่วมมือกิจกรรมของวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ ศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้ในการพัฒนางาน มีบทบาทในการเป็นผู้นำทางวิชาการในวิชาชีพ รักษาชื่อเสียงปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เสริมสร้างปลุกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชนและสังคม สี่จุดหนึ่ง การเป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ สี่จุดสอง การศึกษาค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้ในการพัฒนางานในวิชาชีพ สี่จุดสาม การมีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการในวงการวิชาชีพ เป็นผู้นำและผู้ร่วมกิจกรรมต่างๆในระดับจังหวัด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และมีส่วนร่วมในการพัฒนาเสริมสร้างภาวะผู้นำทางวิชาการแก่ผู้อื่น สี่ การรักษาชื่อเสียงปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพและการยกย่องเชิดชูเกียรติ สี่จุดห้า การเสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียนชุมชนและสังคม ห้า ด้านความรับผิดชอบในวิชาชีพ เอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้และแสวงหาความรู้โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หวังสิ่งตอบแทน ช่วยเหลือนักเรียนและผู้ร่วมงาน เต็มกำลังความสามารถ ตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอเท่าเทียมกัน ศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ มาพัฒนางานในหน้าที่ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ต่อส่วนรวม ห้าจุดหนึ่ง การเอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ หรือส่งเสริมการแสวงหาความรู้โดยไม่บิดเบือน ปิดบังหวังสิ่งตอบแทน ห้าจุดสอง การเอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการเต็มความสามารถเต็มหลักวิชาอย่างสม่ำเสมอเท่าเทียมกัน ห้าจุดสาม การศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ นวัตกรรมในการพัฒนางานในหน้าที่ ห้าจุดสี่ การประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพและแบบแผนพฤติกรรมตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ ห้า การมีจิตอาสาจิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ส่วนรวม ให้การช่วยเหลือหรือให้ความร่วมมือแก่ส่วนรวมอย่างทุ่มเท เสียสละจนสำเร็จ เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมและได้รับการยก การนำเสนอวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพของนางสาวกรรณิกาจอมทอง ในห้าองค์ประกอบคือ การมีวินัย การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ความรับผิดชอบในวิชาชีพ พอที่จะชี้ให้เห็นถึงพฤติกรรม การครองตน ครองคน ครองงาน เพื่อพัฒนาโรงเรียนบ้านลานนาเป็นสำคัญ ขอขอบพระคุณเพื่อนร่วมงาน กรรมการสถานศึกษา ผู้นำท้องถิ่น เครือข่ายผู้ปกครอง ที่ร่วมพัฒนาโรงเรียนให้มีความก้าวหน้าไม่หยุดยั้ง โดยเฉพาะนักเรียนโรงเรียนบ้านลานนา ที่มุ่งมั่น ใส่ใจ เพื่อพัฒนาความรู้ กระบวนการทำงาน และกระบวนการคุณธรรมจริยธรรม อันส่งผลให้ผู้รายงาน ได้รับการพัฒนาและดำรงไว้ซึ่งวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพอยู่เสมอ ขอบคุณคณะกรรมการที่สละเวลามาร่วมพิจารณา ประเมินระดับคุณภาพด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพของผู้รายงาน ในครั้งนี้ด้วยไมตรีจิตและมิตรแห่งการเรียนรู้